สวัสดี ยามเย็นครับผมกับ นี่เลยครับ งานสไตล์ญี่ปุ่น สองเล่มครับอันนี้ หลังจากที่ทำการเข้าด้าม แล้วก็เก็บรายละเอียดนะฮะด้านใน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยใบมีด นะฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เหลือแต่งด้ามครับทีนี้ แต่งด้ามก็คือตอนนี้เนี่ย แนว แนว แนวด้านสันน่ะกับแนวท้องตอนนี้ได้แล้วแล้วก็จะมาปาดเฉพาะด้านข้าง ปาดเฉพาะด้านข้างนะฮะ ความยาวของด้าม ที่ผม วัดนะฮะ จาก ข้อมูล ที่เชฟญี่ปุ่นนะฮะเชฟอาหารญี่ปุ่นเนี่ยส่งมาให้ ก็คือ ตามเลยครับผมครับ ก็ ถ้าเกิดวัดเป็นนิ้วก็จะอยู่ที่ห้านิ้วห้านิ้วห้านิ้วครึ่งครับผม นี่เลยครับ มีดทำซูชิ สไลด์ปลาทำซาชิมิ นี่เลยครับ กลิ่นอายก็ได้ความเป็นญี่ปุ่นนะฮะถอดแบบ ตามที่เชฟนะฮะแนะนำ เชฟไม้แล้วก็เชฟสถิต นะฮะเชฟไม้ท่านก็ ทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร อยู่ที่มาเลเซีย ส่วนเชฟสถิต ท่านก็ทำอยู่ที่ร้านอาหารเซน นะฮะอยู่ที่ประเทศไทยสองท่านนี้นะฮะ ก็จะให้คำแนะนำในเรื่องของการออกแบบใบมีด แล้วก็การทำด้ามนะฮะ อย่างเชฟสถิตก็จะเข้ามาให้คำแนะนำวันนี้ท่านก็เดินทางไปทำงานที่กทมนะฮะ ก่อนที่จะเดินทางกลับท่านก็แวะมาดูงาน นี่เลยครับ ที่ท่านใดสนใจสั่งได้ครับผม เล่มนี้ราคา สามพันแปดร้อย บาทครับ เล่มนี้ครับผม ส่วนเล่มใหญ่นะฮะ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับ เล่มนี้ นะฮะใบมีดยาวสิบนิ้ว นะฮะสำหรับนะว่าแล่ปลาตัวใหญ่นะฮะแล่ปลาตัวใหญ่ที่มี ลำตัวกว้างนะก็จะใช้มีดเล่มนี้เลย ส่วนเล่มนี้นะก็จะเป็น สำหรับแล่ ทำแบบ ทำ พวกวากิวหรือว่าพวกสไลด์เนื้อปลานะฮะ นี่ครับสันฐาน นี่ครับกลิ่นได้ สองเล่มนี้เสร็จพร้อมเสิร์ฟครับ เค เค Knife ขอขอบคุณครับ